มีเชือกว่ะ
เฮ้ย
เชือกผูกกับ
ผูกคือเลยอ่ะ
ผูกคอป่ะนี่
ผูกปมเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหยียบเก้าอี้
โรคซึมเศร้าเหรอวะ อันแน่
ผูกเป็นนะ
วาเวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ อะไรวาเวครับรถมอไซค์ไงครับไหนขอดูตัวอย่างหน่อยครับ เวฟนี่เนี่ยไงครับวาเว หนึ่งร้อยสิบ ไอ อะครับอ่านว่าเวฟวาเวพ่อ เออ
ดับเบิลยู เอ วี อี
เออมีคนนี้ด้วยไหม
ว้าเว
เจออากาศร้อนๆก็ต้องไปนอนที่เย็นๆมิติใหม่แห่งการนอนนะครับหลับให้สบาย
เฮ้ยไม่เป็นไร
เอาไม่ดีกว่านะ
นอนล่ะสนใจไหม
ไม่อ่ะให้เขานอนไปแล้วดีแล้วใจกล้ามากๆเลยนะฮะ
เออ เป็นคนรักธรรมชาติ
อืม
อุ๊ย
ดูนี่มีไหม มีไหมว่ามีไหม
ไม่มีรากไม่มีราก
เอาไหมเอา
ไม่มีดินไม่เอา
เอาสักต้นไหม
มีดิน
ต่อไปนะฮะผมที่สุดของการรีวิวนะฮะ
อุ๊ย
ภาพที่หนึ่งนะฮะอันนี้คือแบบว่าโฆษณา
อุ๊ยฟองนุ่มๆไงฟอง
อ่าเคยคิดอยากจะทำแบบนี้ปะ
เออ
เวลาดูโฆษณาอะไรเงี้ยต่อไปฮะอ่านี่คือนักทดลองนะครับผมทำโฟมแบบโฆษณาเป๊ะเลยฮันแน่
เอ้ย เฮ้ย
สิ่งที่ได้นะครับผม โอ้โห
อุ๊ย
หน้านี่เป็นนกเขาแมวเชียว
อุ๊ยหน้าเหมือนกัน
อือหือสำเนาถูกต้องครับ
รูปนี้ถ่ายด้านข้างหรือตรงครับ
ด้านข้างหรือตรงวะ เฮ้ยมันเหมือนเลยมันเหมือนแบบตรงก็คือตรงนะข้าง
รูปตรงแต่เขาแบบว่าเอาแบบสีมาแบ่งครึ่งให้เหมือนข้างๆไงจริงๆคือรูปตรงเพราะว่าผมเห็นปะหูอยู่ข้างนี้เห็นปะ
อ๋อ
มันก็
เออว่ะเออเหมือนเลยอ่ะ
รูปตรงรูปตรงเออมัน
เป็นขายดีไหมกัปตันช่วงวันหยุดยาวอ่ะ
กัปตันรับจ็อบ
เรียกว่าสร้างสีสันให้กับท้องถนนนะครับผมไปเรียนสนุกแบบนี้นี่เอง
เออ อุ๊ยอาจารย์
เป็นการวาดรูปที่แบบมีศิลปะมาก
อุ๊ย
ฮันแน่ใส่กางกงกางเกงลายดงลายหัวใจโอ้โหลายดงลายดอกนะฮะเฮ้ย
โอ้ดำ
เหมือนมากอ่ะจังงจังหวะจังหวะเอียงโอ้โหแค่ตะปูตำแค่นี้ปะเอาก็ได้มั้งต้องเปลี่ยนแม็กเลยเหรอ
เออ
โอ้โหวัตตะหืมนี่มันตะปูยักษ์ปะเนี่ยโอ้โหเป็นล้อปอร์เช่ด้วยอ่ะโอ้โหไปทิ่มที่ไหนวะ
ทะลุแม็กเลยอะ
เฮ้ยทำไมตะปูมันใหญ่ขนาดนี้วะต้องเป็นตึกอะไรวะเนี่ยธรรมดาโลกไม่จำเหตุจากอากาศร้อนเมตตาน้องด้วยน้องแค่ร้อน โอ้ยถ้าเจอตุ๊กแกอย่างนี้กูแบบไม่อยู่อ่ะอือหือสุดจริงว่ะหลอนน่ะถ้ามันห้อยมางี้คือแบบไม่อยู่แล้วอ่ะขนลุกว่ะอือหือ น่ากลัวว่ะสยองอ่ะ
สงสารน้องไดโนเสาร์น้องตายแล้ว
โอ้ยน้องลมแรงเกินไปอ่ะ
เฮ้ยน้องตายแล้วอะ
นี่น่ารักอะอย่าเพิ่งตายดิเหนื่อยมามากแล้วขอให้หลับสบายสบายนะครับลุง
เฮ้ย
เฮ้ยเชือกว่ะ
เฮ้ย
เอาเชือกผูกกับ
ผูกคือเลยอะ
เขือบ้าน ฆ่าตัวตายป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ผูกคอป่ะนี่
ผูกปมเลยอะ
เฮ้ย
เหยียบเก้าอี้
โรคซึมเศร้าเหรอวะ อันแน่
ผูกเป็นนะ
แ
โอ้ยพ่อหนุ่ม
อืมเดี๋ยวติดต่อไปนอนด้วย จะจ้างให้มาผูกเปที่บ้านซะหน่อย
เฮ้ย
โอ้โหความสามารถในการซูมของโทรศัพท์นะครับผมนะนี่คืออะไรเอ่ยนี่คือหงอนไก่ปะ
หงอนไก่
จากไก่โผล่มาเป็นคนกำลังดูหน้าต่าง จากหน้าต่างโผล่ไปประตู
โอ้
จากประตู
โอ้โห
ออกมานอกบ้านอีก เฮ้ย
หุย
จากบ้านขึ้นมาบนเมฆแล้วฮะเนี่ยตั้งแต่รูปภาพเนี่ยตั้งแต่
เดี๋ยวนะ
ตั้งแต่ไก่อะมายันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หนังสือออกมาอีก หุย
เฮ้ย
หุย
บนเรือ เรือใหญ่
โอ้ย
อุ้ยอยู่ข้างรถเมล์ รถเมล์ไปอีก
อุ้ย
ไกลไปอีกเหมือนจอทีวีนะดูทีวีอีก
โอ้โห
โอ้โหอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหนี่ออกมาไกลมากแล้วอะตั้งแต่ไก่โอ้โหวอเตอร์ใช่ไหม
โอ้
โอ้โหสแตมไปรษณีย์มึงแบบเล็กเล็กแบบเล็กเกินไปอะถ้ามึงแบบซูมเห็นขนาดนี้แบบเล็กเกินอะเล็กเกินไปอะฮันแน่
หลับรอเลย
ชาวเกาะรูปภาพอีกกูว่าอ้าว อยู่บนเครื่องบิน เครื่องบินถูกถ่ายรูปบินไปแล้ว นอกโลก
ฮ่า
โคตรเฟี้ยว
เห็นถึงงอนไก่เลยอะทุกคนยอมโบวี่ยอม